สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ลุงต๋อยพระเครื่องนะครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ลุงมีพระมาฝากนะครับ4องค์ครับ แบ่งปันเพื่อนๆกันนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ มีหลวงพ่อสุด หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อคูณนะครับ นี่ สี่พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเลยนะครับ สวยๆเลยครับ ดูองค์นี้ก่อนหลวงพ่อสุดครับนี่หลวงพ่อสุดนะครับ วัดกาหลงครับ เนื้อแดงเข้มเลยนะครับเก่าครับปี17นะครับ2517รุ่นเสือแผ่นนี่ครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เนื้อสวยแดงเข้มเลยนะครับนี่ ไปใกล้เลยนะครับ มียันอยู่ตรงสังกตินะครับมีเสืออยู่ ด้านล่างครับเสือเพ่นครับ มาดูหลวงปู่โต๊ะครับนี่พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่เนื้อทองแดงลมดำครับเข้มเลยเนื้อนวะครับนวะผู้ผิดขอโทษนะครับ ปี2511นะครับ นี่ครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญรูปไข่นะครับแล้วก็หลวงพ่อคูณนะครับ นี่รุ่นนี้หลวงพ่อคูณนะครับ มีโค้ดตรงสังกตินะครับหลวงพ่อคูณเหรียญเข้มเลยครับเหรียญสวยครับ ยันด้านหลังนะครับ มีปีบอกครับปี2517ครับ สวยๆเลยครับ พ่อคูณแล้วก็มีอีกองค์ครับกระไหลทองเลยอันนี้ เนื้อกระไหลทองนะครับ พ่อคูณเนื้อกระไหลทองครับเลี่ยม กรอบทองไมคอนนะครับทองไมคอนนี่ไม่ลอกไม่ดำนะครับเนื้อกระไหลทอง นี่ครับ ปีเดียวกันครับปี2517ครับ รุ่นเดียวกันกับรุ่นนี้นะครับแต่ว่ามันคนละเนื้อกันครับ สวยดีครับตรงนี้ ขึ้นคอกับสร้อยทองได้เลยครับ ทองไมคอนนะครับไม่ลอกไม่ดำ นี่ครับชอบองค์ไหนนะครับ นี่ใครท่านใดนะครับเพื่อนๆชอบองค์ไหนบ้างครับ ชอบก็ ผมเปิดอยู่ที่องค์ละ750 บาทครับรวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์ละ750 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ทักมาได้โทรมาได้เลยครับถ้าใครชอบนะครับ พระชอบองค์ไหนนะครับ ชอบหลวงพ่อสด หรือหลวงปู่โต๊ะ หรือหลวงพ่อคูณนะครับ หรือจะชอบทั้งหมดก็ได้นะครับ ได้หมดเลยครับสององค์เหมาหมดก็ได้ครับ องค์เดียวก็ได้ครับแล้วแต่ กำลังทรัพย์ ของท่านนะครับ750 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับพระเหมาบ้านมานะครับ พระผมไปเหมาบ้านมานะครับเหมาบ้านเพื่อนมั่ง ที่ป้าน้าอากันมั่งครับพี่น้องกัน แล้วผมก็เอามาใส่กรอบครับ องค์ไหนที่ไม่ใส่ก็เอามาใส่กรอบครับ พระสวยๆก็มาใส่กรอบมันก็สวยครับ พระก็สวยอยู่แล้วครับ750 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ ลุงต๋อยพระเครื่องนะครับ โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 นะครับ จากลุงต๋อยพระเครื่องนะครับโทรมาหาลุงนี่เลยครับลุงเป็นคนรับสายนะครับ คุยกันเองเลยครับคุยกับลุงครับเป็นกันเองเลยครับ ก็ฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับ อันนี้สำคัญนะครับฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ ฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับช่วยหน่อยครับแล้วก็ ขอขอบคุณ ท่านที่เข้ามาชมนะครับรับชม คลิปของลุงนะครับ ถึงไม่ซื้อชมลุงมาชมเข้ามาชมลุงก็ดีใจแล้วครับ สวยๆกันเลยครับท่านใดที่ซื้อที่ชอบนะครับ ก็โทรหาลุงได้เลยครับองค์ไหนครับ ชอบองค์ไหนชอบ หลวงพ่อสดหรือว่า หลวงปู่โต๊ะ หรือหลวงพ่อคูณนี้ องค์ไหนก็ โทรมาหาลุงได้เลยนะครับ ลุงรับสายตลอดนะครับ ราคากันเองเลยนะครับพระบ้านนะครับเหมาพระเหมาบ้านครับ ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสี่องค์ เปิดราคาเดียวกันหมดเลยครับ ลุงต๋อยพระเครื่องครับ กันเองเลยครับมาคุยกันได้ครับมีอะไรโทรคุยได้เลยครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ สอบถามได้เลยครับ ย้ำเบอร์โทรให้อีกครั้งนะครับ 6577 นะครับ 0817816577 นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ ถึงลุงเลยครับ มาดูใกล้ๆกันอีกครั้งนะครับ อีกรอบนะ อันนี้เนื้อแดงเข้มสวยมากครับ จัดเลยครับเนื้อนี่เสือเพ่น อันนี้ก็สวยครับเนื้อนี่ครับอัลปาก้าครับ สวยทุกองค์ครับ คัดมาแล้วครับ อันนี้ก็สวยครับทองแดง นมดำครับ หลวงพ่อคูณนะครับสวยๆเลยครับ อันนี้ก็ไหลทองนะครับ นี่ครับ องค์พระเป็นทองเหรียญเป็นทองเป็นกระไหลทองนะครับ แถมเลี่ยมขอบทองอีก สวยครับ นะครับสวยๆกันเลยครับ นี่ครับดูใหม่ครับ ก็ดูทีละองค์นะครับชอบองค์ไหนก็ โทรมาเลยโทรมาเลยครับหาลุงได้เลยครับลุงใจดีครับ นี่ โทรคุยกับลุงได้เลยนะครับ เพื่อนๆชอบองค์ไหนก็ได้ หรือจะเอา2องค์3องค์ก็ได้ครับหรือจะเหมาหมดก็ได้ครับ องค์เดียวก็ได้ครับนี่ครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับกระดิ่ง Subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ลุงหน่อยเดี๋ยวลุงจะมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยครับ ลุงจะลงคลิปเกือบทุกวันนะครับลง พระมันมีหลายองค์ครับ เอาไปเลี่ยมกรอบมั่ง บางทีก็เลี่ยมไม่ทันก็ลงเอาลงเลยก็มีครับ นี่ดูใกล้ๆนะครับ ว่าสวยทุกองค์นะครับ หลวงพ่อคูณก็สวยครับ นี่สวยครับเป็นไง ด้านหลังหน่อยก็ได้ด้านหลัง ดูแล้วต้องดูให้หมดครับ ครับคนที่ชอบนะครับคนที่ชอบองค์ไหนนะครับท่านใดครับ ชอบองค์ไหนนะครับโทรมาเลยครับ ครับ หลวงพ่อคูณในปี17นะครับสององค์นี้รุ่นเดียวกันนะครับ แต่คนละเนื้อครับ อันนี้ปี11นะครับหลวงปู่โต๊ะ อันนี้ก็ปี17ครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ลุงหน่อยนะครับลุงต๋อยพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็ ลุงก็ขอลาก่อนแค่นี้นะครับขอจบแค่นี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงหน่อยนะครับ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณ คนที่เข้ามาชมด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ